ใครใช้พวกโปรโมชั่นโทรศัพท์แพ็กเกจที่มันเป็นแบบประมาณซิมเทพหรือว่าเน็ต Unlimit อยู่ไหมฮะ คุณรู้สึกไหมว่าช่วงนี้โปรโมชั่นพวกนั้นอ่ะเหมือนมันแปลกๆ แล้วก็ความเร็วเน็ตเนี่ยมันต่ำนะครับ หลังจากที่มีการควบรวมของค่ายโทรศัพท์ค่ายใหญ่สองค่ายนะครับ อันนี้ผมไม่ขอเอ่ยค่ายไหนนะ เพราะอาจจะเป็นเหตุผลทางด้านกฎหมายได้นะครับ แต่ว่าเทปนี้ผมจะมาบ่นล้วนๆเลยนะครับ ไม่ใช้ insert ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังผมบ่นก็ตามกันมานะครับ และผมคิดว่าหลายคนน่าเจอปัญหาเดียวกันอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ เราได้เห็นการควบรวมของค่ายบริษัทใหญ่ที่มันเป็นค่ายผู้ให้บริการมือถือสองค่ายนะครับ รวมมาเป็นค่ายเดียว จากก่อนหน้านี้เรามีหลักๆอยู่สามค่ายใช่ไหมก็คือเป็นค่ายแต่ละสีนั่นแหละครับสามค่ายแปลว่าอะไร แปลว่ามีการแข่งขันสามค่าย มีผู้เข้าร่วมแข่งขันอยู่สามค่ายนะครับ เสร็จแล้วพอควบรวมไปสองค่าย ตอนนี้มีค่ายหลักอยู่แค่สองค่ายแล้วนะครับ และสองค่ายนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดของทั้งคู่นะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็เกินตัวเลขการผูกขาดไปเยอะนะครับ การผูกขาดคืออะไรนะครับ การผูกขาดที่นี้เป็นผลที่ไม่ดีกับตลาด และเป็นผลที่ไม่ดีต่อผู้บริโภคนะครับ พูดง่ายๆว่าเขาเนี่ยมีกำลังที่จะทำอะไรก็ได้ในตลาด เพราะว่าเขาไม่มีคู่แข่งนะครับ ปัจจุบันนี้มีค่ายโทรศัพท์หลักๆแค่สองค่าย เขาก็ทำอย่างนั้นนะครับ ย้อนกลับมาในช่วงแรกๆที่มันมีโปรโมชั่นสำหรับการแบบว่าย้ายค่ายหรือว่าโปรโมชั่นงอแง ตอนนั้นน่ะผมเล่าให้ฟังเลยนะผมเนี่ยอยากใช้โปรโมชั่นราคาถูกนะครับ ซึ่งแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็ออกโปรมา fight กันเยอะๆเลยนะครับ มีโปรเน็ตสิบเมก unlimited เดือนละสองร้อยกว่าบาท ซึ่งผมก็ใช้นะครับ ซึ่งคนที่บ้านผมก็ใช้ทุกคนนะครับ ตอนนั้นได้มายังไง ขอย้ายค่ายนะครับ หรือไม่ก็โทรบอกตรงเนี่ย ถ้าคุณไม่ให้ผมจะย้ายค่ายนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมฮะ ตรงนี้แหละฮะ ก็คือข้อดีของการแข่งขันที่มีผู้เข้าแข่งขันสามคนนะครับ ปัจจุบันนี้เหลือแค่สองคน ไม่มีค่ายไหนต้องง้อผู้บริโภคแล้วนะครับ แปลว่าเขาเนี่ยจะลดโปรโมชั่นจะทำอะไรกับผู้บริโภคก็ได้ โดยที่ผู้บริโภคเนี่ยไม่มีทางเลือกให้หนีไปที่อื่น เพราะว่าอีกค่ายหนึ่งก็หัวกันมา ทั้งสองค่ายปรับโปรให้แย่ลงนะครับ จนกระทั่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้งานอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้มันหน่วงแปลกๆนะครับ รู้ไหมฮะว่าเจอยังไง ไม่เจออะไรถ้าไม่ตรวจสอบนะครับ ใช้งานปกติไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเข้ามานะครับ โอเคอาจจะมีแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส เข้ามาแต่ว่าเอาตรงๆนะ เอส เอ็ม เอส ของพวกค่ายมือถือเนี่ยมันสแปมทั้งนั้นมันโฆษณา มันดูผลบอลดูดวง โปรโมชั่นเน็ตเสริมอะไรเอาเป็นว่าผมบล็อกพวกนี้นะครับ และแน่นอนว่าเขาแจ้งเข้ามาในพวกนี้แหละทำให้ผมไม่เห็นนะครับ จนกระทั่งผมไปเช็คแพ็กเกจนะ อันนี้แพ็กเกจเหลือยังไงรู้ไหมฮะ เหลือจากที่ Unlimit สิบ เมก Unlimit สี่ เมกนะครับ ซึ่งบางคนใช้ก็อาจเป็น Unlimit สิบ เมก บางคนก็สี่ เมก กลายเป็นว่าตอนนี้ผมเหลือแค่ยี่สิบ กิกนะครับ เหลือว่าเน็ต ยี่สิบ กิก และไม่รู้ว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเดินไปที่ศูนย์บริการค่ายหนึ่ง ไปถามว่า คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณลดโปรโมชั่นอย่างเงี้ย ผมกลายเป็นโปรอะไรไม่รู้มีปัญหาเน็ตมากเลย คุณเช็คซิว่าความเร็วเน็ตผมเหลือเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ ยี่สิบ กิกธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็น ยี่สิบ กิกที่ความเร็ว สอง เมกะไบต์ จากเดิม สิบ เมก Unlimited เหลือ ยี่สิบ กิก ความเร็ว เอฟ ยู พี Fair Usage Policy ที่ สอง เมกะไบต์นะครับ ฟังดูแล้วน่าโมโหไหมฮะ เป็นใครก็ต้องโมโหนะครับ แล้วผมก็บอกเขาว่า อ้าว คุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง อย่างนี้ เอาโปรเดิมผมคืนมานะ ก็จะรับเรื่อง ก็จะส่งไปให้ และถึงตอนนี้ผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆ ผมก็ยังเป็นโปรเดิม ยี่สิบ กิก สอง เมกอยู่นะครับ มันเป็นอะไรที่น่าโมโหมากเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยเราไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ย้ายไปอีกค่ายคู่แข่งของเขา มันก็โปรเดียวกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่านี้ฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ และจุดประสงค์ของเทปนี้คืออะไร ผมมาพูดอย่างเงี้ยเพื่ออะไรหวังอะไรนะครับ ไม่ได้หวังอะไร เพราะผมรู้ว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่นะครับ มีเงินทุนหนานะครับ แล้วก็เมืองไทยเนี่ยมีกสทช.อยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรผู้บริโภคหรือเปล่านะครับ ตอนที่เขาแบบว่ากำลังจะมีการควบรวมอ่ะ ก็มีคนไปประท้วงกันนะ แต่ว่าคนประท้วงเนี่ยมันแบบบางตามากเลยอะครับ แล้วสุดท้ายก็ยังมีบางคนอีกนะ ผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกันนะครับ คุณแบบโอเคกับการควบรวมกับการปล่อยให้นายทุนผูกขาดอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จริงๆว่าสมองคุณเนี่ยคุณใช้อะไรคิดนะครับ ว่าการควบรวมการไม่มีคู่แข่งเนี่ยเป็นผลที่ดีต่อผู้บริโภค ตอนนี้ฮะเป็นอะไรเห็นแล้วยังฮะว่าเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาที่มันมีคู่แข่งกันเยอะเนี่ยโปรถูกซิมเทพนู่นนี่ออกมากระจุยกระจายคนผู้บริโภคอย่างเราได้ใช้เน็ตถูกได้โทรเยอะมาถึงตอนนี้พอคุณไม่ไปเคลื่อนไหวโอเคกับการควบรวมบางคนไปอวยบริษัทพวกนี้ด้วยฮะสุดท้ายผลกระทบตกมากับผู้บริโภคไม่มีทางเลือกให้เราใช้นะครับจะหันไปไหนคุณก็เจอแต่ของแพงนะครับทีนี้ อาจจะมีทางเลือกสำหรับค่ายที่ถูกลงมาหน่อยนะครับก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นค่ายรองอย่างค่ายที่ไม่ได้มีพลัง power เท่าไอ้พวกนี้อาจจะมีซิมเทพมีโปรที่ถูกมานะครับแต่มันก็ยอมรับว่ามันไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนนะครับมันถูกกว่าค่ายใหญ่ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ถูกเท่าไอ้โปรซิมเทพสมัยก่อนอยู่ดีนะครับมาถึงตรงนี้ผมอยากรู้มากเลยนะครับว่าในฐานะผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยคนที่แบบว่าอยากใช้เน็ตคุ้มๆเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหมคือแล้วบริษัทเนี่ยจะมาตัดโปรอะไรอย่างนี้ก็ได้เหรอจริงๆจะว่าไปแล้วมันก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีดอกจันเล็กๆอยู่แล้วเวลาคุณสมัครว่า ราคาและโปรโมชั่นอาจเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องทราบแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอะไรอย่างนี้นะครับนี่ไงฮะ ได้ใช้จริงๆแล้วได้เปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่หมดสัญญาด้วยซ้ำนะครับบางคนตอนนี้อาจจะยังไม่เจอนะครับผมเองทั้งบ้านเนี่ยก็โอเคมีบางคนที่เจอตัดโปรแล้วโดยไม่บอกไม่กล่าวหรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่ถึงดีลนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยไอ้โปรสิบเมกซิมเทพอีกเครื่องนึงเนี่ยฮะมันจะหมดในช่วงวันที่ยี่สิบสองเดือนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันผมเดาได้เลยว่าไม่ได้ต่อแน่นอนสิบเมก Unlimit อาจจะเหลือยี่สิบกิกสองเมกเหมือนกันเพราะว่าทุกค่ายตอนนี้หน้าเลือดหมดไม่มีคู่แข่งแล้วก็หกสับผู้บริโภคได้เต็มที่ทั้งหมดนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้หวังอะไรไม่ได้ผมได้แค่บ่นเฉยๆแต่ผมอยากขอความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับชาว OverclockZone เนี่ยตอนนี้มีวิธีอะไรบ้างนะครับคุณใช้เน็ตค่ายไหนอยู่นะครับที่มันยังมีโปรโมชั่นที่คุ้มและที่สำคัญนะครับตอนนี้ผมเอื้อมระอาเต็มทีละกับไอ้ค่ายใหญ่ๆสองค่ายที่ผูกขาดตลาดอยู่เนี่ยผมอยากจะไปสนับสนุนค่ายเล็กมากกว่านะครับค่ายที่เขามีโปรโมชั่นที่มันถูกกว่าช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับว่าผมควรจะย้ายไปยังไงดีเพราะว่าไม่ว่าไอ้สองค่ายนี้เขาจะง้อผมยังไงผมจะย้ายค่ายยังไงผมสัญญาตัวเองและสัญญาทุกคนฟังไว้เลยนะครับผมจะไม่อุดหนุนไอ้บริษัทหน้าเลือดผูกขาดแบบนี้อีกต่อไปเอ๊ะแต่ลืมไปพวกค่ายเล็กค่ายรองก็แค่ศูนย์บริการหายากขึ้นเท่านั้นแต่ว่าสัญญาณเขาก็ดันไปเช่าของไอ้พวกค่ายใหญ่ผูกขาดอยู่ดีนี่หว่าแล้วแบบนี้ผมจะมีทางเลือกไหนที่จะไม่อุดหนุนพวกผู้ให้บริการแบบนี้บ้างไหมเนี่ย